ให้มาชาทำเองนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มาชาให้ผมเยอะแล้วนะให้ผมตามมาชามั่งดีกว่า
งั้นช่วยกันนะคะ เสื้อเชิ้ตสีอ่อนของคุณ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนสีเข้มก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถุงเท้าของคุณ อยู่ลิ้นชักด้านล่างนี้นะ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้า อยู่ลิ้นชักถัดมา ส่วนน้ำหอมของคุณที่ซื้อมาใหม่ พัชชาใส่ไว้ให้ในลิ้นชักนี้นะ ส่วนเสื้อกล้าม อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ไม่เอานะมัชชา จะพูดแบบนี้นะครับ มันเหมือนสั่งเสียยังไงก็ไม่รู้อะ คุณต้องอยู่พับเสื้อกล้าม พับกางเกง แล้วก็เก็บถุงเท้าให้ผมแบบนี้ไปตลอด ห้ามหนีไปไหนรู้ไหม มัชชาร้องไห้ทำไม
เปล่าค่ะ แค่ฝุ่นเข้าตานะคะ
ผมขอดูสิ
ไม่มีแล้วค่ะ
ต่อไปนี้ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น มัชชาต้องบอกผมทุกอย่าง ห้ามเก็บไว้ทุกคนเดียวเด็ดขาด